หลายวันอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อุ๊ย
โอ้ เฮ้ย
เอ้ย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 เห็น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 
เอ้ยปลาใหม่เห็นเหรอ
เห็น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 
เฮ้ยปลาใหม่ว่ะทุกคนอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเห็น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 
เห็นเห็นเห็นปิดปิดครับเซนเซอร์เซนเซอร์โอเคทุกคนนี่ผมได้ปลาใหม่ไปแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคือปลาอะไร แต่น่าจะเห็นแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวมาดูกันผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยสุดยอดโคตรสวยอ่ะคล้ายๆกับมังกรนะครับทุกคน มาเรามาแกะดูกันว้าวนี่คือบิเซียนะครับทุกคนบิเซียเผือกนะตาแดงโอ้สวยนะ เหมือนมังกร
ใช่เหมือนมังกร
ว้าวน้องกินเนื้อนะครับทุกคนตัวนี้เหมือนมังกรนะ โคตรสวย
อืม อุ้ยดูลายข้างสวยมาก
โอ้ แต่วันนี้เนี่ยเราจะเอาลงบ่อใหญ่แล้วทุกคน <laughs> บ่อปลา red tail นี่มาดู red tail ตัว red tail เนี่ยผมยังไม่ได้ให้อาหารมาสักประมาณ สองสาม วันได้แล้วโหน้องน่าจะหิวมาก no อ้าว เอามันอิ่มเหรอ
อิ่มอะไรเอาให้แล้วเหรอ
ยังอ่ะเดี๋ยวผมลองเอากุ้งมาให้น้องเนี่ยทุกคนนะผมคิดว่าน้องเนี่ยกำลังหิวแน่นอน อ่ะเดี๋ยวลองเอามาให้ นี่ได้มาแล้วกุ้งสดสดๆจากเต้าเอ้ยสดๆจากฟาร์มเลย
แบบสดๆเลยจ้า
ใส่ แกะแบบสดๆเลยด้วยจ้ะ อืม
ไม่แกะเปลือกออกให้น้องเหรอ
แกะซี่ โอ้สดๆเลยเด้อจ้าสดๆเลยเด้อจ้าอ่ะลองลองลอง
ใกล้ๆไหม
โอ้ว้าวว้าวว้าว no
เอา
but ลองชิ้นเล็ก ปิ้ว เฮ้ยกินนะโอ้แข่งกันเลย
โอ้มันชิ้นใหญ่เกินเหรอ
ปิ้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวเล็ก ตัวเล็กไม่ไม่โอ้เรียบร้อย
โหอุ้ยโทมันใครเหรอด้วยน่ะ
โอ้ ใช่มันกินในท้องมันจะแตกแล้วนี่ทางนี้จ้า
อุ้ยป้อน
ทางนี้ว้าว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 
เอา ป้อน
เอ้า
เอา
what
ชุบเหมือน
เอาไปอีก ตุ้ม เฮ้ยเอาตัวน้อยอีกแล้ว เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวลองให้ปลาบูปลาบู
โอเค
ดูปลาบู ปลาบูไม่กินอะไรมาหลายวันอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ โห
จุ้มตาไว้เลยนะ อุ้ย
อ้าวว้าว
ตกใจหมดเลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูพิเซียของเราครับทุกคนอันนี้คือเราปรับสภาพไว้แล้วทุกคนนะ นี่ผมเอาใส่ไว้แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะแกะลงเลยแล้วกัน
น่ารักอ่ะ
น่ารักกิบสมุตมิอิกุอนุนิ
อืมแล้วแล้วทำไมน้องเป็น ตาแดง
ใช่เผือกตาแดง แก แกจะเป็นเหยื่อปลาบูใช่ไหม ไป
เออปลาบูอะไรอยู่ตรงนี้ เอา
ไป เป็นนางแบบตรงนั้นซะ
นางแบบนี้
ใช่ไป เราจะไปไปเสียบเราแล้วไปเลย
อ่าน้องอยากลงแล้ว
ใช่
อุ๊ย
อ่ะ
อ่ะ
แบะแบะเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สำรวจเนาะ
เป็นอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหท้องป่องโอ้
อุ้ย
อ๋อน้องเป็นสัตว์ที่แบบว่าขึ้นมาหายใจบนน้ำนะทุกคนนี่
เหรอไม่ต้องใช้ออกก็ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ไม่ต้องใช้ออกก็ได้ ดูดิโอ้โหอะไรอะไรเนี่ยตัวอ้วนๆน่ะเดี๋ยวก็โดนกินน่ะ
กินเหรอ
ยังกินไม่ได้มันตัวน้อยอยู่
ว้า
เฮ้ยโดนเช็คโดนเช็ค
ว
โดนเช็ค
สำรวจอยู่
เฮ้ยตัวน้อยแม่งไล่ว่ะไอ้โคตรเอาเรื่อง
ไม่น้อยมันไหนเหรอ
ใช่
เอ้า
โคตรเช็ค เช็คจัด
สำรวจอยู่
สำรวจ
อืม
สำรวจเดี๋ยวเราจะลองให้เนื้อกุ้งนะครับทุกคนนะผมว่าน้องจะน่าจะกินน่าจะหิวแล้วแหละเปล่าหรือว่าจะน่าจะตื่นบ้านใหม่อยู่หรือเปล่า
ลองชิ้นเล็กๆก็ได้ไหม
แต่ตอนนี้เฮ้ยไปหาเลเทียวแล้วอ่ะ จะโดนงับหัวไหมน่ะเฮ้ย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  เฮ้ยโดนเช็คไหมนั่น
ยังไง
ยังไง เฮ้ยเดี๋ยวลองจับดูไหม
เฮ้ยจับได้เหรอ
ได้นี่ไง โอ้ โอ้ โอ้แต่ตัวใหญ่มันใหญ่เท่านี้เลยนะแขนเลยนะ
ตัวใหญ่นะนะ
ใช่แต่จะใหญ่ไหม ใหญ่เลย
น่าจะ
ได้กิน
ใช่ไหม อ่ะ
เอาเอา
คำใหญ่หรือเปล่า
เดี๋ยวลองลองวางไว้
ตามตูดนะ
เร็ว มาแล้ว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 ได้กินได้กิน
กินไหมเอ้า
อ๋อ
ว่าต้องโยนไหม
อ๋ออะไรนี่อะไรนี่
อ๋อท้องแตกแล้วนะ
ท้องแตก เนี่ยกลัวปลาหมอกัดอ่ะ
เนาะ
ใช่
ดูมันจ้องอะ
มันกินได้ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาฉะนั้นเราเดี๋ยวเราแยกก่อนดีกว่านะเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ
นี่เรามีเรามีบ้านใช่
แยกน้อง แยกน้องไหน
ฮะ ในบีเซียแยกบีเซียมาไว้ในอ่างก่อน
แน่ใจ
ใช่แล้วนี่ไงล่ะโอ้โหเรามีบ้านหลังใหญ่ โอ้โหเบิ่มไปเลย
เบิ่มเบิ่มไว้ไหน ฮะ
เฮ้ยเรือเปล่าวะ เรือ
อย่าคิดจะลองนั่งนะ
เฮ้ย ต้องถ่วงต้องถ่วง ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ
โอ้
นี่ เออ ไม่ได้ได้ได้
อืม
ไปดิไปดิ ไปหาเลเทลดิ
Hello guys.
เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย
ท่วมอ่ะ
เงี้ยมันเหมือนมันจะคว่ำ เออเออ มันไม่ไปฝั่งนั้นวะ ไม่ทับปลาไปเนี่ย
ไม่ทับ
ว่าว่าจับปลาจับปลา
ควมควม
ขึ้นดีกว่าไหม
ขึ้นยังไงเอาอ๋อ
ขึ้นไม่ได้ จะขูดมันจะขูดมันจะขูด
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขูดขูดขูดมันขูด ไม่รู้ไปยังไงวะเนี่ย ว่า เออ ปลาตื่นหมดเลยนะตาย
ก็บอกแล้วว่าปลาตื่น
เดี๋ยวเราตักน้ำก่อน
ไปไหนโอ้โหอะไรเนี่ย ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ว้า นี่เราได้นี้มาด้วยทุกคน คือน้ำนะ
ทำอะไร ฮะ
ไม่เป็นไรพังแล้วมั้งอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยตาย เอ้ยตายเลยอ่ะ
มันต้องใส่น้ำเยอะ
อุ้ยขาดเลยดูดิสามอันเลย
ๆโอ้
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ เอาเอาไว้แบบนี้อ่ะ
มันต้องน้ำเยอะกว่านี้หรือเปล่ามันสำหรับใส่ตู้อะ
อ๋อ อืม ทำยังไงจะจับได้อ่ะ นี่ไงโอ้ไม่ได้ โอ้โหมันเร็วมาก มาได้แล้ว ว้าว ว้าว ไปลงไปเลยว้าว โอเคครับทุกคนนี่ว้าวตอนนี้เอาน้องใส่แล้วดูดิ น้องก็ตอนนี้กำลังตื่นตื่นอยู่นะครับทุกคนนี่เห็นปะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะแต่ว่าผมเนี่ยจัดปลามาเยอะมากนะแต่ปลาตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นปลาอะไรก็ติดตามไว้นะครับทุกคนอย่างนี้ไปละ See you again next time goodbye.